อ๋อดวงแขดวงแขมาอยู่นี่ดวงแข
สิบบาทนะคะ เลือกได้เลยจ้า
งานดีฮะ มุมอร่อยอยู่นี่อยู่นี่ มะขาม ข้าวโพด อบเนย อันนี้คืออะไรคะ สตรอเบอรี่
อยากลูกกินดูสิ
อ๋อหันดีหันมุมนี้ก็อร่อยของหวาน
ซื้อดูดิจะได้รู้
ของหวานของหวาน ร้านเจฟ้า อ๋อมุมนี้คือเด็กๆเยอะแทะมุมนี้ บาร์บีคิวบาร์บีคิว อืมหั่นต้มแซ่บเออตำตำแซ่บอยู่นี่ <laughs> เออ อ๋อพวกเพิ่นจัดงามแต่แท้เนาะอันนี้เนาะ อืมเป็นตะแพง มะขามหวาน
อาณาจักรทุเรียนแต่ขายมะขาม
อ่า เฮ้ออ๋อเพิ่นยังไม่มา ทุเรียนยังไม่มามา วันวันหน้าวันหน้าวันหน้ามา วันหน้าเพิ่นมา อ๋อ หลายอย่างขนาดเลย เออ